สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับเปิ้ลอีกแล้วนะคะ วันนี้เปิ้ลจะพาทุกคนไปเที่ยวด้วยกันค่ะ หลังจากที่เปิ้ลไม่ได้ออกบ้านนานมาก วันนี้ก็เลยมีจุดมุ่งหมายจะไปใกล้ๆ ก็คือจะไปน้ำพุร้อนสันกำแพงนะคะ แต่ว่าระหว่างทางเนี่ยเขาบอกว่ามีร้านกาแฟเปิดใหม่เป็นสไตล์ญี่ปุ่นคันทรีเปิ้ลก็เลยจะลองแวะดู ตอนนี้ก็กำลังเดินทางแต่ก่อนจะไปเนี่ยขอแวะกินก๋วยเตี๋ยวก่อนนะคะไปกินด้วยกันค่ะ นี่ค่ะทุกคนตอนนี้เปิ้ลมาแวะกินก๋วยเตี๋ยวนะคะ ชื่อว่าร้านก๋วยเตี๋ยวเฮือนไม้ในสวนทุกคนน่ารักมากๆเลย โอ้จัดร้านดิคะ เนี่ยค่ะ หลังโต๊ะเปิ้ลน้องมีน้องห่านด้วยนะคะเปิ้ลก็เดินจากโต๊ะก๋วยเตี๋ยวเปิ้ลมาค่ะก็มาเจอเนี่ยนกกระจอกเทศน่ารักมากเลยอะ ไม่รู้ว่าเขามีผักให้นะเนาะอยากให้แต่ว่าเขาก็กลัวเพราะตัวมันใหญ่ตัวใหญ่มาก
เหมือนเขาจะกินอาหารในบ่อนู้นอยู่น่ะ
อ๋อ ลงมา
นึกถึงจูราสสิกพาร์คยังไงไม่รู้ <laughs> ไม่ใช่ตัวแรปเตอร์
ชีเล็กเหรอ อ๋อ
<laughs>
อุ้ยดูเท้าดิเหมือนอยู่เหมือนแรปเตอร์
ใช่ไหมล่ะ โอ้โห
โอ้โอ้ดู
โอ้โห อุ้ย
ไม่เอาลูก
มีไข่ด้วยตัว
ไหน
นู่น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 
ไข่เป็ดเหรอ
ใช่ ออกไข่ด้วย
อ๋อเขาหึงหวงไงนะ
อ๋อห่านจะคอยาว
ใช่นี่ห่านคอยาวดูสิสวยมากเลยอ่ะ
อันนู้นเป็ด
อันนู้นเป็ดอันนี้ห่านค่ะ นี่ค่ะนี่คือเกาเหลารวมเนื้อนะคะมีนี่ด้วยทีเด็ดเลยผ้าขี้ริ้ว นี่น่ากินมากอุ้ยลูกชิ้นแบบนี้อร่อยนะ
เอ็นตุ๋นเอ็นเนื้อ
เอ็นตุ๋นอุ้ยเอ็นแก้วอุ้ยอยากกินนะเนี่ย
ไม่ได้นี่ของเขา
เป็นเขาอยากกินนะ
<laughs> ไม่ได้
เดี๋ยวจะแย่งกินอุ้ยดูเอ็นดิอยากกินนะ
ใช่ไหมดึงใช่ไหมล่ะ
ดึงมากอ่ะ ชิมเลยนะคะ อร่อยอ่ะ
เหรอ
รสชาติแบบคุ้นเคยอะค่ะนี่ไส้นะคะนี่ เป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อที่ดีอะอร่อยอะชอบค่ะพี่นัท
มากินข้าว แบบนี้แล้วฟังเพลง จรัลมโนเพ็ชรไปด้วยนี่มันเพลินมากเลยนะ
ใช่ ก็เกือบจะร้องตามแล้ว
<laughs>
ไส้ค่ะมีไหม
ก็ไม่มีมีแต่เนื้อ
ให้ชิมเมื่อกี้เขากินไปอันหนึ่งแล้วอร่อย
อืม
มีเสียสละเลยนะเนี่ย
เฮ้ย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 
เขาอยากกินเอ็น เนี่ยค่ะเปิ้ลกินเสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะคะ210 บาททั้งหมดเลยมีทั้งเกาเหลาข้าวผัดก๋วยเตี๋ยวยำกุ้งสุกเอ็นไก่ถูกมากเลย210 บาทที่สำคัญบรรยากาศร้านดีมากค่ะแล้วก็น้ำฟรีผักฟรีหยิบได้เองค่ะเต็มที่มีน้องห่านมีน้องนกกระจอกเทศแล้วแต่งร้านไว้มีมุมถ่ายรูปเยอะแยะเลยเนาะ ทุกคนคะ ตอนนี้เปิ้ลกำลังเลี้ยวเข้ามาร้าน กาแฟสไตล์ country ญี่ปุ่น ชื่อร้านจินนาmon เปิ้ลก็มาครั้งแรกนะแบบเซอร์ไพรส์มากเลยทางเข้าสวยมากอะพี่ฮาร์ด
โอ้
อันนี้คือทางไปน้ำพุร้อนสันกำแพงอะนะคะ แล้วเราก็จะมาแวะได้เนาะอยู่ก่อนถึงเลี้ยวเข้ามาทางบ้านออนใต้อะค่ะ นี่ค่ะทุกคนร้านเขาจะเป็นแบบว่า open air หมดเลยนะ ร้านน่ารักมากเลย แอบมาดู
ตามสบายเลยครับ
แอบมาดู หอมไหมคะทุกคน หอมมากเลยเนาะ นี่จะเป็นอเมริกาโน่เย็นนะ และส่วนนี้นะคะจะเป็น dirty latte
ถ้าเป็นตัวนี้จะเป็น dirty ก็คือของร้านเราจะเป็นนม 3 ตัวผสมกันนะฮะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น on top ด้วยเอสเปรสโซ่ช็อต
หอมมันอร่อยอะพี่ฮาร์ดเดี๋ยวลองหลอดหน่อย เฮ้ย ถ้าดึงจากนมข้างล่างขึ้นมาอร่อยมาก สดชื่น ไม่เปรี้ยวนะคะ จะเป็นแบบ light ๆอ่ะ แต่กินง่ายสบาย อากาศร้อนอเมริกาโน่เย็นแนะนำค่ะ อ๋อ ถ้าจะเอารถเข้าไปก็ได้นะพี่ฮาร์ดคันละ40 บาท เตียวไก่ก็ค่ะ
200 เมตรเจ้า
อ๋อ อันนั้นเตียวก็ได้ ออกกำลัง
อันนี้มาอาบน้ำเลยก่อนเจ้า
มาได้อาบค่ะ
ไม่เอาบ่ได้เนาะ
ค่ะ ตอนนี้เดินเข้ามาแล้วเขาก็มีลานแคมปิ้งก็มีนะ เรามาแคมป์ก็ได้เนาะพี่ฮาร์ดน้ำพุร้อนมาทางนี้ ร้านอาหาร ห้องอาบน้ำ บ้านพัก เห็นไหมคะ เขาบอกว่าแช่เท้าบำบัดโรคนะ ช่วยผ่อนคลาย ให้หายปวดเท้าปวดข้ออะไรอย่างเงี้ย นี่มันออนเซ็นเชียงใหม่ชัดๆ โนโบริบิสึก็โนโบริบิสึใช่ไหมเหมือนเลยใช่ไหมเหมือนหุบเขานรกฮอกไกโดอ่ะโห
ได้อยู่นะกินได้อยู่นะ
ได้เลย ต้องกี่นาทีก็คะ
ถ้าไข่ไก่ตามป้ายตามชอบเลยค่ะ แต่ไข่นกนี่7 นาทีนะคะ
นี่ค่ะเขาจะมีให้ว่าเราจะต้มเนี่ยใช้เวลากี่นาทีมันจะเอาไข่ยางมะตูม 5-6 นาทีโหอุณหภูมิ 105 องศาเลยนะตรงเนี้ยเดี๋ยวเราจับเวลาดูนาฬิกาด้วยนะคะ ประมาณ 6 นาทีเดี๋ยวเรามารับน้องกัน โอ้โหดูไอสิคะเนี่ยปรุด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 เดือดขึ้นมาเห็นป่ะ
โอ้
อันนู้นน่าจะสุกแล้วเอาไปก่อนเลยไหม
ใช่
<laughs> ไม่ได้ไม่ได้ไม่ใช่ของเรา ตะกี้เท่าไหร่นะ6 นาทีแล้วเนาะ อุ้ยกลัว ได้มาแล้วค่ะนี่6 นาที ตรงนี้จะโอเคหรือเปล่า Oh my god ลงไม่ได้ซะแล้วมั้งเนี่ย ร้อน โอ้ยร้อนมากพี่ฮาร์ด นี่40จริงๆเหรอสงสัยต้องไปตรงนู้นหรือเปล่า โอ้ยร้อนอะ ตรงนี้อุณหภูมิแบบว่าประมาณน่าจะ40ตรงนี้แช่ได้อ่ะ โอ้สบาย ค่อยๆทีละนิดปรับตัวสบายจังเลยอ่ะแล้วดูดิเขาไหลลงมาอยู่ใต้ต้นไม้สวยๆอย่างเงี้ยค่ะอากาศดีๆไม่ได้มาผ่อนคลายแบบนี้นานมากแล้วเนาะ โอ้โหเหมือนแช่ที่ญี่ปุ่นเลย สบายมากอันนี้เป็นบ่อแช่เท้านะใครลงแช่ตัวโดนปรับเงินถ้าเอาตัวลงไปแช่นี่ปรับ1,000เขาจะมีที่แช่ตัวโดยเฉพาะเป็นห้องเป็นที่อาบน้ำอะไรอย่างเงี้ยน้ำก็ถ้าต้นทางก็จะร้อนหน่อยเนาะถ้าเกิดแบบว่ามาตรงกลางตรงปลายเงี้ยอุณหภูมิเขาก็จะลดที่ใกล้ๆน้ำพุแบบร้อนมากลงไม่ไหว <laughs> ตะกี้ลองแล้วไม่รอดเหมือนจะสุกอะ <laughs> โหมันมาตูมมาตูมเลยอะค่ะถ้าใครชอบแบบสุกกว่านี้ก็นานกว่านี้อีกหน่อยเนาะ
เนาะ
โอ้โห
อร่อยตรงนี้แหละอืม
นี่ค่ะโอ้
โอ้โห
ย น่ากินมากต้นเทซอสนิดนึง <laughs> ทำไมเวลาเรามากินไข่ที่น้ำพุร้อนมันอร่อยอ่ะ
<laughs> อยู่บ้านไม่อร่อยเท่านี้นะ
ใช่ไข่ลวกแต่สุกแต่ข้างใน
แต่ไข่ลวกอะนะ แต่ก็มีที่สุกอยู่นะ
ใช่แบบนี้เลย
อย่างเงี้ยอร่อยเนี่ย
6 นาที นี่ค่ะตอนนี้เปิ้ลลงจากน้ำพุร้อนมานะคะนิดเดียวประมาณ 6-7 โลเนาะก็มาถึงที่นี่แล้วค่ะร้านกินปูดูนาดูบรรยากาศสิคะ โอ้ยบรรยากาศดีมากเลยอะ เปิ้ลไม่รู้มาก่อนเลยนะว่ามีร้านบรรยากาศดีๆนี่แบบว่าใกล้บ้านขนาดนี้ ดูทิวเขาดิคะสวยมากเลยอะนี่แกงส้มไข่ปลาริวกิวไข่ปลาใหญ่มาก
เหมือนลำไยเลยเนาะ
โอ้อาหารมาถึงแล้วตกกระจายมันใหญ่มากมันเยอะมาก
โอ้เยอะมาก
เป็นยอดมะพร้าวนะคะกับไข่ปลาจริงๆเปิ้ลอยากไปทะเลมากแต่สถานการณ์ยังไม่อำนวยก็เลยใช้อาหารนั่นแหละบำบัดความอยากไปเที่ยว
อืม
เด็ด ไข่ อร่อยอ่ะพี่อาร์ต
ไม่เคยกินเลย
มัน จริงเหรอของโปรดเลยนะเนี่ย นี่ค่ะหมึกไข่แดดเดียวนึกถึงจันทบุรีขึ้นมาเลยว่าจันทบุรีทำหมึกไข่แดดเดียวอร่อยมาก
อืม
โอ้โหไข่เลย
ไข่เยอะมาก
ใช่ไหมโอ้ยั่วๆค่ะ อร่อย ไม่ได้จิ้มอะไรเลยนะ
อืมอร่อยเลยใช่ไหม
อร่อยแล้วอะ หอยนางรมสด
ตัวใหญ่ใช้ได้อะเนี่ย
ใช่เปิ้ลชอบกินแบบไทยๆอย่างเงี้ยเลยโดนใจเนี่ย อันนี้คือ เป็นหอมทอดใช่ไหม
หอมเจียว
หอมเจียวทอดแล้วก็ซีฟู้ดค่ะ นี่ทีเด็ดพริกเผา
กินแบบไทยเนี่ยอร่อยที่สุดแล้วเนาะ
ใช่กินแบบไทยเนี่ยอร่อยที่ตอนนั้นเรากินแบบญี่ปุ่นเขาใส่แบบโชยุใช่ป่ะ
ใช่อืมอยู่กับมะนาว
อืม
โอ้โหโอ้โห
อืม อืม หวาน
อืม
ร้านนี้สดนะคะ
อืม
สดหวานมาก อร่อยมากแทบจะกินคนเดียวทั้งหมดเลยไม่อยากแบ่งแล้ว
ไม่ได้ดิ คนละสามไหม
6ตัวเขาต้องกิน4ถ้ากิน2อ่ะยุติธรรมเลย
อาหารก็ดีบริการก็ดี
อืม
อืมนึกว่า หลังตรงนี้ก็เป็นทะเลแล้วอย่างเงี้ย
อืม <chuckles> เรียวเซียวเนี่ย
ใช่ไหม <laughs> เรียวเซียว
เรียวคิว
จีนิว
ไม่รู้จริงๆคือเขาเรียกอะไรเขาเรียกริวคิว
เรียวซิลไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้
เรียวซิล ข้างในมันจะใสๆแบบนี้แต่มันก็มันๆนะแต่ก็ไม่มันเท่ากับไข่ปลาหมึกเนาะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเปิ้ลก็ทานข้าวอิ่มเรียบร้อยแล้วเปิ้ลก็จะกลับบ้านแล้วค่ะถ้ายังไงนะคะเปิ้ลก็ฝากภาพภูเขาด้านหลังสวยๆของสันกำแพงให้กับทุกคนด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดๆไปที่เปิ้ลจะพาไปเที่ยวที่ไหนอย่าลืมตามมาดูเปิ้ลด้วยนะคะวันนี้ไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบายฝากบรรยากาศดีๆที่เชียงใหม่ด้วยค่ะ